สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทำซุปบักแตงนะคะทุกคน ก็จะใช้แตงหน่วยใหญ่แบบนี้นะคะ ทำการปอกเปลือกออกให้หมดนะคะ ปอกผิวเขาออกให้หมด แล้วก็นำไปล้างนะคะ หลังจากนั้นนำมาสับนะคะ สับเอาเฉพาะตัวเนื้อของแตงนะคะ ไม่เอาไส้นะ ไม่เอาเม็ดนะคะ ระหว่างที่เราสับไว้นะคะ เราก็เตรียมต้มปลาไว้ก่อนนะคะ ช่วงนี้เป็นปลานิลนะคะ ต้มใส่น้ำปลาร้าแล้วก็เกลือเล็กน้อยนะ เตรียมเผาหอมนะคะ ก็ประมาณนี้นะ อีกตัวหนึ่งนะคะ สำคัญนะคะ ตัวนี้ก็คืองานะคะ งาขาวเขาไว้ทำกับข้าวนะคะทุกคน แล้วก็นำไปคั่วในกระทะนะคะ ไฟอ่อนๆเนาะ ไฟอ่อนๆ ไฟอ่อนไฟกลางนะคะ
อิหยังเกาะ
เพราะว่าต้องคอยดูนะคะ คอยคนระวังเขาจะไหม้เนาะ คั่วไปจนหอมนะคะ แล้วก็ให้เขาออกเป็นสีเหลืองๆนะเมื่อคั่วเสร็จแล้วนะคะ ให้นำมาตำนะคะทุกคน นำมาโขลกนะคะ ให้เขาแตกๆนะคะ หอมมากๆนะคะ สำหรับงา เอาไว้โรยตอนเราทำเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้เพื่อเพิ่มความหอมนั่นเองเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไม่ถึงกับละเอียดมากนะคะ นี่ แล้วก็นำปลานะคะ ตักขึ้นมาพักไว้เนาะ เอาไว้สำหรับทำป่นนะ หลังจากนี้นะคะ ให้นำแตงที่เราได้สับไว้นะคะ มาโรยด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ขยำ นวดจนกว่าแตงจะนิ่มนะคะ คั้นน้ำนะ คั้นน้ำออกเนาะ ขั้นตอนนี้จะทำให้แตงนิ่มนะคะ แล้วก็บีบน้ำออกให้หมดนะคะ ให้เหลือแต่เนื้อแตงเลยนะทุกคน
อิหยังเกาะ อยู่ในกระเป๋า
ล้างมือก่อนนะคะ ก่อนทำเนาะกับข้าว บีบน้ำออกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้เนื้อตัวนี้นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ที่แดงเยอะๆได้แค่นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำป่นกันนะคะ เริ่มด้วยพริกป่นนะคะ แล้วก็หอม หอมแดงนะคะ ที่เราทำการย่างเผาจี่ไว้เนาะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ทำการโขลกนะคะ ระหว่างหอมแดงกับพริกป่นนะคะ
มันบ่เผ็ดหรอก
โขลกให้ละเอียดเลย
พริกเลยมั้งบ่ ขวดมันอะไร ยังหัวว่าก่อน
โขลกไปเรื่อยๆนะคะ
ฉุนคั่วต่อไม่ได้
หืม
ฉุนมันคั่วต่อไม่ได้
นั่นมัน ว่าเกลือเลย
เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการแกะเนื้อปลานะคะ ที่เราได้พักเอาไว้เนาะ เลือกก้างเลือกอะไรออกให้ดีๆนะคะ แกะมาใส่ในครกเลยนะคะนี่ยังร้อนๆอยู่เลยนะ
ปลาร้า น้ำปลาร้า
ขั้นตอนนี้ก็ต้องระวังเรื่องก้างนะคะ หลังจากนั้นเราก็โขลกได้เลยนะคะ โขลกเนื้อปลาให้เข้ากับเครื่องนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะทุกคน เนื้อของป่นนะคะ นี่ โขลกแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ
อย่างแล้วเขาก็ใส่
เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำปลาร้านะคะ ที่เราได้ต้มกับปลาเนาะ แล้วก็ใส่เกลือไว้แล้วนะคะ มาเทใส่ กรองด้วยนะคะทุกคน
กินแล้วบ่ การพริกยังลอยอยู่เลยเคว้งคว้างอยู่เลย นี่ไงก้านพริก
เมื่อใส่น้ำปลาร้าลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการคนนะคะ เนื้อปลานะคะ ให้เขาแตกตัวเนาะ สังเกตความข้นนะคะ นี่คือทำป่นนะคะ
เอาหัวหอมออก
ใส่เลยบอก
ไม่รู้หลายขั้นตอนไง
แล้วก็หั่นผักชีลาวนะคะ ใส่ลงไป เพื่อความหอมนะคะ แล้วก็ต้นหอม เสร็จเรียบร้อยนะคะ
เนื้อ ห้าตัว
อืมมีด
ก็ทำการคนนะคะให้เข้ากันก่อน
เราหมกแมลงตัวหน่อยสามตัวใหญ่สอง มาปนตัวหนึ่งเอาไว้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ทำนี่หรอ
อืมใส่ชูรสเอากล้องออกก่อนสิ
ไม่ได้ <laughs> ต้องใส่ความจริง บวกมองให้เห็น
แล้วก็ใส่ผง
กำมังหนึ่ง
ชูรสนะคะ ผงนัวลงไป ใส่ตามความชอบได้เลยนะ
อะไรต่อคะ
ทำนะครับ
คะ
คนค่ะคนเร็วค่ะ
ใส่เรียบร้อยก็ เตรียมตัวคนนะคะ คนให้เข้ากัน
คนแล้วก็ชิมมันจางไหม
เอา
ไม่จางก็
อย่าลืมชิมก่อนนะคะ
ไม่ใส่อันนี้ใช่ไหมนอกจากปลาร้า
ก็เวลาต้มน้ำปลาร้าอย่าลืมนะคะ ว่าปลาร้าก็เค็มอยู่แล้วเนาะ แล้วก็
หรือว่าไม่กิน
ใส่เกลือเพียงเล็กน้อยก่อนนะคะ
ใส่เกลือตั้งแต่ที่แรกไง
ถ้ายังไม่ได้รสชาติจริงเราค่อยมาปรุงที่หลังนะคะ
ตอนต้มน้ำป่น
ใส่น้ำปลาเพิ่มก็ได้นะคะ
เดี๋ยวนะ
เสร็จแล้วนะคะ สำหรับป่น ใครจะกินแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ถ้าไม่ทำซุปบักแตงเนาะ นี่คือป่นเลยนะคะ
ชวกลงไปเลยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำป่นนะคะ ที่ได้ มาเทใส่แตงที่เราคั้นไว้นะคะ
แล้วก็หั่นหอมลงเลยค่ะ
ขั้นตอนนี้เราก็ทำการหั่นนะคะ เจ้า ผักแพรวนะคะ ทุกคนหั่นหยาบๆแบบนี้นะ เอาไว้สำหรับโรยลงไปนะคะ ก็จะได้กลิ่นหอมผักแพรวนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ตามด้วยต้นผักชีนะคะ แล้วก็ ต้นหอมนะคะ ทุกคนหั่น ใส่ลงไปเลย เขาเรียกผักหอมเนาะ หั่นประมาณนี้นะคะ
โอ้ไก่ตั้งสองตัว
นี่ค่ะ หอมผักชี
นี่ไก่เหนียวไหมที่
ใส่ลงไปผสมกับผักแพรวเลยนะคะ
ไก่เหนียวไก่พันไข่ไม่มี
เสร็จแล้วเหรอ อืม
เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เริ่มดูน่ากินขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเนาะ
เลย
เมื่อคนเข้ากันดีแล้วนะคะ ทุกคนก็ เตรียม วัตถุดิบสำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ชิ้นตัวสุดท้ายเลยนะ ที่เราได้เตรียมไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ถ้าขาดตัวนี้ไปก็คือ กลิ่นนะคะ กลิ่นจะไม่ได้นะคะทุกคน
ใส่ลงไป
จะไม่หอมเนาะ นี่นะคะ งาคั่วที่เราตำไว้นั่นเองนะคะ
คนอีกที
ถือว่าสำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ สำหรับวัตถุดิบชนิดนี้นะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับ ซุปบักแตงนะคะ ทุกคน ลองไปทำตามกันดูนะคะ สัดส่วนเราก็ปรับตามชอบเนาะ
พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ
ใครไม่ชอบเผ็ดไม่ชอบเค็มก็
โอเคไข่ไม่กิน
ปรับได้นะคะ
เข้าหมดเสร็จแล้วเหรอ
นั่นล่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ